วันนี้จะพามาอัปเดตดูนะคะว่า1 เดือนเต็มนะคะ ที่คุณป้าเข้ามาอยู่เนี่ยเนาะ เข้ามาทำสวนนะคะ ทำสวนต่อจากพี่ชายนะคะ คือไม่มีใครดูแลเนาะก็ แล้งแล้งแหงแหงก็คือสิตายเลยล่ะค่ะ ต้นกล้วยนี่ก็คืออาการล่อเล่ทั้งนั้นเลยนะคะเนาะเพราะว่าไม่มีผู้ใดมาดูแลเนาะ กับคุณป้าก็เลยกลับมาอยู่บ้านนะคะ กลับมาอยู่บ้านแล้วคุณป้าก็เริ่ม ทำค่ะ เริ่มทำเริ่ม ต่อเติมต่อสานต่อนะคะสอนต่อก็คือ ชะอมนี่คุณป้ามันก็ยาวสูงเนาะแล้วมันก็แห้งหลายไม่ผู้ใดหดนะคะเนาะก็บ่มียอดมีหยังเลยคือสิตาย คุณป้าก็เลยทำการตัดครึ่งนะคะ ตัดกิ่งเนาะ ตัดกิ่งให้สั้นลงนะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะ ใส่ปุ๋ยขี้ควาย รดน้ำทุกวันค่ะ ทุกวันคุณป้าก็จะมานานี่แหละค่ะ รดน้ำรดไอ้โน่นอันนี้เสร็จเห็นบ่ค่ะเนี่ยเห็นบ่ยอดงามบ่ค่ะเนี่ย เนี่ยก็ใส่ปุ๋ยขี้ควายเลยค่ะเด้อบ่ได้ใส่ปุ๋ยอันอีหยังดอกเพราะว่า ควายเรามีนะคะ เป็ดไก่เรามีหมูเรามีเนาะ มูลสัตว์ทุกอย่างมีประโยชน์หมดเลยค่ะเด้อเพราะว่าเนี่ยค่ะ เนี่ย ยอดงามบ่ค่ะเนี่ยคุณป้าก็ขายไปได้แล้วนะคะ เนี่ย ถึงไม่ขายไม่ถึง100ก็คือได้ขายแล้วล่ะเนาะเนี่ย ขายมั่งแบ่งมั่งกินมั่งอะนะคะ ก็แจกแจกกันมั่งอย่างนี้แหละเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องตัดอีกนะคะนี่เพิ่งออกมาอีกแล้วเนี่ยเต็มอยู่นะคะพุ่นน่ะ เขียวขจีเลยค่ะ ภายใน1 เดือนคุณป้าเฮ็ดเนาะมาทุกวันทุกวัน มาเฮ็ดมาโหดนะคะ เนี่ยเบิ่งดูค่ะ อ่อนซ้อนน้ำบอฮิว1 เดือนได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะย่างหน่อยก็ได้กินได้ขายน้ำแดงก็คือชะอมนะคะเนาะเนี่ย เล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะว่าเขาอยู่อันบ้านอยู่อันต่างจังหวัดเนี่ย เขาก็บ่จำเป็นต้องไปซื้ออย่างไรค่ะ ไก่เขาก็มีไข่ ก็ออกไข่เขาก็เอาไข่มากินเนาะ โอ้ยไม่ได้ยากค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้นะคะเด้อ นี่ค่ะ บักอื้อค่ะ นี่คือฟักทองค่ะ ฟักทองนะคะเด้อเอาก็สิมีแมงเอียงก่อนที่เป็นแมงทองมาเพิ่นมาจ่อใบแล้วนี่เนาะ เนี่ยค่ะใหญ่แล้วค่ะ จากที่ว่าคุณป้ามาเนี่ยยังบ่ทันได้มีบ่ทันได้เบี้ยเกิดเลยค่ะ คุณป้ามาอยู่เดือนหนึ่งบ่มีเบี้ยเกิดเลย คุณป้าก็โหดอ้ายเนี่ยเพิ่นปลูกไว้เนี่ยเพิ่นบ่มาเบิ่งค่ะ สงสัยสิมีปัญหาเนาะนี่เนาะมีเพลี้ยมีมดน่ะมื้อนี้หั่น เนี่ย เดี๋ยวต้องหาหยังมาสีดได้บัดนี้ เนี่ยเริ่มมีแนวมากินก่อนเฮาแล้วเด้เนี่ย <laughs> ใบบ่ดีก็ต้องเอาถิ่มแม่นบ่ นี่มือใหม่เด้อค่ะเด้อคุณป้ามือใหม่ เป็นเกษตรกรมือใหม่นะคะ ซึ่งคุณป้าบ่เคยเฮ็ดดอก นี่ค่ะหันมาทางนี้บางหลุมที่ว่าคุณป้าไปซื้อข้าวโพดมาใส่เด้อค่ะเด้อเนี่ยข้าวโพดนี่1 อาทิตย์นี่ค่ะได้ขนาดนี้แล้วค่ะ คืออันบางหลุมมันบ่มีบักอือบ่มีฟักทองอะนะคะ คุณป้าก็เลยไปซื้อข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะเนี่ยมาลองเบิ่งค่ะเนี่ย อันดินมันชุ่มเพราะว่าอ้ายเพิ่นดูดน้ำจากสระมาใส่ให้ เนี่ยค่ะ เนี่ย เริ่มใหญ่แล้วค่ะเริ่มใหญ่แล้วเนี่ยมันก็สิมีเพลี้ยมีแมลงอะเนาะเดี๋ยวคุณป้าก็ต้องหาเนี่ยมาฉีดได้เนี่ยคือสิเอาอหย่างดีเนาะเอาใบอัน เอาน้ำอันนี้ดีกว่าเนาะเอาน้ำเนี่ย เอาอัน น้ำอิหยังก็ล่ะน้ำขี้เถ้าไหมค่ะ ก็ขึ้นบ่หลายค่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้หดเนาะเขาก็ตายไปเยอะคือกัน คือว่าคุณป้ามาอยู่เนี่ยจักว่าคุณพี่น่ะ เพิ่นปลูกไว้โดนแต่ละซ้ำใดอะนะคุณป้าก็บ่ฮู้นะ เนี่ยค่ะออกยอดออกหยังแล้วเนี่ยค่ะบักอื้อ เนี่ยก็เริ่มมีให้เห็นแล้วค่ะ1 เดือนที่คุณป้ามาอยู่ คุณป้าก็รดน้ำซุมื้อค่ะหิวน้ำหด จากที่ว่า <laughs> มันก็ได้ออกกำลังกายนำเนาะค่ะเนาะออกกำลังกายนำ เป็นการออกกำลังกายนำค่ะ บ้านคุณป้าก็จะเป็นรถติดเอ้า เนี่ย หน้าคุณป้าก็ติดถนนค่ะเนี่ย มึงดูค่ะบักอือเนี่ย มันก็เริ่มมีใบอันนั้นเนาะมันน่าสิเป็นอิหยังก็เขาเอิ้นยังมีแมลงอะเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคุณป้าสิหาอิหยังมานั่น ไปถามผู้รู้ก่อนน่ะ ก็บ่หลายค่ะขึ้นบ่หลายเพราะว่าคุณป้าหาแต่มาหดเนาะ คือบางส่วนก็คือตายไปแล้วล่ะเพราะว่ามันโดนแล้วเนาะมันแล้งมากช่วงที่ว่าคุณป้ามานี่แล้งมากค่ะแล้งแบบแห้งหลาย คุณป้าก็เพิ่งเริ่มมาอันสานต่อซื่อๆมาสานต่ออ้ายแล้วก็ นี่แหละเริ่มมันหดน้ำหดหยังซุมื้อซุมื้อ มันก็เลยขึ้นค่ะเนาะ เนี่ยนะคะก็เอ้ย ต้องเว้าไทยเว้าอีสานนำเนี่ยเนาะ มันหาผู้เพิ่นเป็นไทยเพิ่นฟังบ่รู้เรื่อง <laughs> นี่ค่ะข้าวโพดคุณป้า นี่ค่ะต้นชูรสก็ติดแล้วเนาะ ต้นชูรสก็ติดแล้วจ้ะเนี่ย มีอยู่ต้นเดียวเนี่ยค่ะ หอบมาจากที่ว่านั่นแหละ <laughs> หอบมาจากเพชรบูรณ์พิจิตรค่ะเนี่ยค่ะ เริ่มเขียวสวยแล้วเนาะเนี่ยคุณป้ารดแล้วก็ใส่ขี้ควายเนาะ แต่คุณป้ายังหนักใจอยู่เลยว่ากล้วยของคุณป้านี่ทำไมมันขึ้นหน่อยแท้หวีอ่ะ1 2 3 4 5 5หวีหนึ่งค่ะแล้วก็ลูกก็น้อยเนาะ เกิดอีหยังขึ้นค่ะบักกล้วยแถวนี่แหม เฮาคือสิต้องใส่ปุ๋ยอันบ่จ้าเนี่ย เนี่ยมึงดูได้แค่นี้แหละค่ะ ก็เริ่มสิบ่ไหวละคือบ่มีผู้ใดดูแลเนาะปล่อยจนแบบ จ้อยเบิดกันสิไปเบิดแล้วนะ <laughs> แต่ละอย่างก็ได้ <laughs> ไม่ผู้ใดเบิ่งค่ะ <laughs> เนี่ยคุณป้ามาเบิ่งก็เริ่มดีขึ้นค่ะเริ่มโหดให้เนี่ยบักอึบักเขือมะเขือนะคะ บักพริกค่ะพุ่นบักพริกบักพริกหลายอยู่ ใส่ท่อนี่เพื่อป้องกันบ่ให้ไก่ขึ้นมาเคลียร์ค่ะ ให้มันเป็นสัดส่วนน่ะเนาะ มันก็บ่ได้ย่านนั่นแหละไก่ก็ได้มันก็ขึ้นมาคือเก่านั่นแหละ <laughs> แต่ให้มันเป็นสัดส่วนแน่ให้มันเป็นส่วนตัวบ้านไผบ้านมันประมาณนั้นสั่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก็สิมีเพลี้ยเด้อค่ะเด้อเพลี้ยแล้วก็มดเนาะ เดี๋ยวคุณป้าสิทำพิธีไล่เพิ่นออกค่ะเนี่ยเบิ่งดู เนี่ย นี่เบิ่งเนี่ยค่ะเนี่ยเบิ่งเนี่ย หมดค่ะหมด เดี๋ยวสิเอาน้ำขี้เถ้ามาแล้วล่ะค่ะสิทำพิธีไล่เพิ่น นี่ค่ะ การอยู่สวนอยู่อันตามสวนตามไร่ตามนาเนี่ย มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งอีหลีค่ะเป็นความสุขที่ว่าบอกบ่ถูกเนาะ ความสุขใจเนาะค่ะเนาะ บางคนก็อาจสิบ่ชินเพราะว่าบ่ชินนั่นแหละค่ะเพราะว่าบางคนก็บ่มีเนาะบางคนก็มีบางคนก็บ่มีคือว่าน่ะ ผู้ใดมีไร่มีนาก็ได้ไปเฮ็ดนั่นก็มีความสุขอย่างหนึ่งล่ะค่ะ เนี่ยเบิ่งดูค่ะหัวคานี่คุณป้าก็เกิดนะคะเนี่ย ก็ถอนไปกินได้เด้อค่ะเด้อเนี่ยขึ้นมาแล้วค่ะเพราะว่าหัวเขาก็เริ่มขยายหัวแล้วก็เป็นต้นอ่อนค่ะเนี่ยข่านี่กินแซ่บค่ะหัวบ่ใหญ่ อันข่าบ้านเฮานี่ล่ะเนี่ยค่ะเนี่ยกอเนี่ย อ้ายเพิ่นปลูกไว้หลายอยู่คือเพิ่นบ่ดูแลนะคะบ่มีเวลาดูแลเนี่ย เยอะแยะอยู่ค่ะ เนี่ยคุณป้ามาหดน้ำก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะนี่ก็เริ่มขึ้นแล้วเนี่ย ขึ้นแล้วเนี่ยหน่อก็เริ่มขึ้นแล้วก็กินได้จ้ะเนี่ยมึงดูล่ะค่ะเริ่มขึ้น <coughs> ต้นยางค่ะยางพารานี่แหละค่ะ ต้นยางอ้ายเพิ่นก็ไปรับมา คือเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังเขาเจ้าก็มีโครงการอันนั้นอันนี้ให้นะคะอ้ายก็เฮ็ดนำแต่ว่าเพิ่นบ่มีผู้ใดเบิ่งให้ค่ะบ่มีผู้ใดดูแลให้มันก็เลยกลายเป็นจังซี่ค่ะเกือบตายค่ะ เนี่ยคุณป้าก็มารดน้ำให้ซุมื้อเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเริ่มมีใบอ่อนขึ้นมา เดี๋ยวฝนมาก่อนคุณป้าก็สิเอา ลงดินนะคะ ตอนนี้มันแห้งมันแล้งเนาะก็สิรดน้ำก็ตอนนี้ก็ใช้ตั้งแต่น้ำประปาเด้ ก็สิบ่ไหวเด้ น้ำประปานี่ก็หน่วยละ4 บาทอยู่จ้ะ <laughs> เนี่ยค่าหลายๆค่ะคุณอยากมาเด้อมาเด้อ <laughs> กำลังออกหน่อตัวเนี่ย บักฮุ่งกำลังสุกจ้ะกำลังสุกโตดเหลืองแล้วตูดเหลืองแล้ว มีอยู่อันต้นเดียวกับพี่อยู่หน่วยเดียวจะมันเพิ่นก็คือซะ <laughs> จังซี่ล่ะค่ะคุณหมาคุณเป็ดคุณไก่เพิ่นก็สิย่างวุ่นวายอยู่ในสวนเนี่ยนะคะ คุณป้ามาเพิ่นก็สิถอยออกกันนี่ต้นผักหวานนั่นบ่ค่ะเนี่ย อันทางนี้เอิ้นผักหวานค่ะผักหวานบ้านอีหยังนี่แหละเนาะ ยอดหลายนี่เอาแกงใส่อ่อมไก่แซ่บแล้วค่ะนี่เด้อ อันเนี้ยเนี่ยก็สิตายนี่คุณป้ามาหดนี่ออกยอดออกใบมาเบิดแล้วค่ะเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องมีคนดูแลนะคะเนาะคันคนบ่ดูแลมันก็บ่งามคือว่านั่นล่ะ แม้แต่คนก็ยังต้องกินต้องใช้แม่นบ่ล่ะผักเพิกก็คือกันล่ะค่ะ เฮาดูแลเขาด้วยการเอาใจใส่แหน่ให้น้ำให้ปุ๋ยเขามันก็งามให้เฮากินค่ะบ่แม่นว่าปลูกแล้วก็ทิ่มไว้วางไว้อยู่จั่งซั้นล่ะบัดสิกินก็ไปคั่วคั่วคั่วหามาแม่นบ่ค่ะมันก็บ่ดีเนาะ เฮ็ดก็เฮ็ดให้มันถึงที่สุดเลยค่ะ เฮ็ดให้คันเฮาตั้งใจอีหลีแล้วน่ะมันเป็นหยังสิบ่สำเร็จเนาะ ให้มันได้รู้ว่าเฮาได้ตั้งใจทำแล้วแล้วเฮาบ่ไหวน่ะโอเคอย่างอีกแบบนึงแม่นบ่ค่ะ อันนี้เฮาบ่ทันได้ลงมือหยังเลยก็โอ๊ยบ่ไหวดอกโอ๊ยบ่ได้ดอกเฮ้ยไผสิเฮ็ดไหวเอ้าก็ต้องลองเบิ่งแม่นบ่ค่ะ <laughs> อันนี้ป้ามาอัปเดตสวนป้าเด้อค่ะเด้ออัปเดต ตอนนี้ก็เดือนหนึงแล้วค่ะ เดือนหนึงที่คุณป้ามาอยู่นี่ก็ได้ซ้ำนี่แหละค่ะ ก็โอเคอยู่ได้ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะว่าคุณป้าน่ะบ่เคยเฮ็ดเลยค่ะเด้อบ่เคยเฮ็ดอีหยังเลย มีไร่ มีไร่มีสวนมีนาค่ะ แต่ว่า คุณป้าก็เรียนหนังสืออย่างเดียวเนาะพ่อบ่เคยให้เฮ็ดนี่แหละได้มาเฮ็ดตอนเฒ่ากลับมาบ้านนี่แหละค่ะ ก็อยากลองเบิ่งเนาะว่าความสามารถเฮาเฮ็ดได้บ่คนอื่นคือเฮ็ดได้ป้าสิคิดจังซี่นะคะ ตัวป้าเองนะคะ บอกไว้เลยนะว่า ถ้าคนไหนเขาทำงานหนักทำอะไรได้นะ ป้าจะขอไปทำนะคะ ว่าชีวิตหนึ่งเนี่ย ป้าจะทำได้ไหม ครั้งหนึ่งในชีวิตไม่ใช่ว่า โอ๊ยยังเจ้าสิได้สบอเฒ่าก็เฒ่าอ้วนก็เอ้าอ้วนก็อ้วน ส่วนมากพี่น้องคุณป้าก็จะพูดอย่างนี้เลยนะคะ เราบอกว่าอย่ามองข้ามความปลอดภัย อย่าดูผิดกันเด้อป้าสิบอกจังซี่เนาะ มันอยู่ที่ความตั้งใจกันเฮาตั้งใจนี่ต่อให้เด็กวัยรุ่น20 30อันหุ่นบึกบักแต่ว่าบ่เฮ็ดอีหยังเลยน่ะมันก็มีเยอะแยะแม่นบ่ค่ะ มันบ่เฮ็ดอีหยังอะน่ะมันขี้คร้านน่ะแหม มันมีแต่นอนมันมีแต่นอนกินแล้วก็ดูดแล้วก็นอนนั่นน่ะมันสิมีแรงอีหยังค่ะ มันสิไปสู่คนเฒ่าที่ว่าเขาเฮ็ดแฮงซุมื้อได้จั่งใดแม่นบ่ล่ะ อุ๊ยเว้าไปอีกแล้ว เอามื้อนี้ป้าสิกลับบ้านแล้วค่ะ ก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะคะเนาะว่าตอนนี้นะคะ ป้าชื่นใจแล้วของที่ว่าคุณป้าเนี่ยตั้งใจทำมา1 เดือนเนี่ย ได้แค่นี้ก็ดีใจนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุณป้าจะไปดูไปเยี่ยมไก่เยี่ยมหมูเยี่ยมหมาเยี่ยมแมวก่อนเนาะ